สวัสดีครับนักเรียนป .5 ทุกคนครับพบกับ Aksorn Learn นะครับวิชาวิทยาศาสตร์กับครูแม็กและหนังสือคู่ใจของเรานะครับหนังสือวิทยาศาสตร์ป .5 เล่ม 2 ของอักษรดีมากทุกคนพูดตามได้เก่งปรบมือให้เลยนะครับไหนครับเรามาคุยกันหน่อยครับว่าจากความรู้ในคาบเรียนที่แล้วครับพวกเราเรียนเกี่ยวกับฝนไปนะครับถ้าฝนเป็นหยาดน้ำฟ้าที่เราเรียนแล้วครับงั้นวันนี้ต้องนี่เลยใครครับผมมาแล้วนะครับหิมะและลูกเห็บนะครับมาแล้วครับโอเค นะครับมันก็ต้องใช้ความรู้ต่อเนื่องจาก นะครับเรื่องของเมฆนั่นเองเพราะมาจากไหนมาจากบนท้องฟ้าไงจริงไหมนะครับเป็นยังไงนะครับมาดูกันเลยดีกว่าครับเป็นกิจกรรมนะครับตอนที่ 2เพราะว่าครั้งที่แล้วนะครับพวกเราเนี่ยทำกิจกรรมไปแค่ตอนที่ 1 ตอนเดียวนะครับแต่ก็เห็นภาพนะครับว่าเกิดฝนได้อย่างไรใช่ไหมโอเคนะครับมาดูเลยครับกิจกรรมตอนที่2เนี่ยนะครับก็จะใช้อุปกรณ์ที่เตรียมเอาไว้ในครั้งที่แล้วยังไม่ได้ใช้อะไร ยังไม่ได้ใช้กระดาษเลยอุตส่าห์เตรียมเอาไว้แผ่นเบ้อเริ่มเลยครับโอเคครับงั้นมาลุย 1 ครับ สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการการเกิดฝนหิมะและลูกเห็บครับแล้วก็บันทึกครับไปหาข้อมูลเลยครับกระจายกำลังกันออกไปคนนู้นหาในหนังสือคนนี้หาในอินเทอร์เน็ตคนนี้เข้าเว็บไซต์นี้แล้วมานะครับระดมสมองกันนะครับนำข้อมูลที่ได้มาเขียนเป็นแผนผัง แผนผังก็คือนะครับจะต้องบอกว่าเกิดอะไรมีปัจจัยเป็นอย่างไรกระบวนการเป็นอย่างไรเชื่อมโยงกันให้เห็นเป็นภาพที่ทุกคนเนี่ยมาอ่านแล้วก็เป็นไงเอ่ยเข้าใจได้ง่ายนะครับเพราะว่าถ้าเราไม่อยากจะอ่านหนังสือแบบเป็นบรรทัดบรรทัดอ่ะอ่านไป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 เราวาดเป็นแผนผังออกมานะครับเพื่อช่วยให้นะครับเพื่อนๆของเราหรือคนอื่นๆเนี่ยสามารถเข้าใจนะครับได้ง่ายมากขึ้นนั่นเองแถมถ้าเกิดเราวาดเป็นแผนผังได้เข้าใจง่ายนั่นแปลว่าเราเองก็ต้องทำไมก็ต้องเข้าใจด้วยนั่นเองนะครับมาแล้วครับโอเคเราก็ต้องเปรียบเทียบกระบวนการการเกิดฝนด้วยนะครับแล้วก็หิมะแล้วก็ลูกเห็บครับลงในกระดาษแข็งแผ่นใหญ่ที่เตรียมเอาไว้ไงนะครับสุดท้ายก็ออกมานำเสนอกันโอเคนะครับงั้นคุณแม่ขอจับเวลานะครับเริ่มครับจัดการเลยติ๊กตัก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  ถึงเวลา present แล้วนะครับเริ่มต้นจากกลุ่มแรกเลยนะครับกลุ่มแรกก็จะมีนี่เลยสมาชิกกลุ่มครับ สวัสดีครับผมเด็กชายปริชาติ สวัสดีค่ะดิฉันเด็กหญิงธนงศักดิ์เอาละครับสองคนนี้ออกมา present เรื่องอะไรแอบดูกัน นะครับเห็นปุ๊บรู้เลยครับนี่เมืองหนาวแน่นอนครับเมืองหนาวหิมะโพลนขนาดนี้มีตุ๊กตาหิมะนะครับแสดงว่า2คนนี้ต้องนำเสนอเรื่องของ กระบวนการการเกิดหิมะแน่ๆไหนเรามาแอบดูสิครับว่านะครับเขาเนี่ยนะฮะสองคนนี้วาดแผนผังมาเป็นอย่างไรเริ่มต้นตรงนี้ครูแม็กแอบเห็นนี่เลยครับน่าจะเป็นอะไรเอ่ยแหล่งน้ำนะครับคงจะเป็นทะเลสาบนะครับหรือไม่ก็เป็นบึงนะครับซึ่งนะครับก็มีลูกศรแบบนี้ลูกศรแบบนี้แสดงว่ามีบางอย่างลอยขึ้นมาครับและบางอย่างที่ว่านั้นก็คือกลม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 ตรงนี้ซึ่งเราวาดแบบนี้เพื่อให้แสดงออกว่ามันคือไอน้ำนั่นเองครับโอเคครับไอน้ำก็ลอยขึ้นไปไอน้ำก็ลอยขึ้นไปแล้วก็ jingle bell jingle bell โอ้โหออกมาเป็นผลึกหิมะเลยครับโอ้โหสวยงามมากเลยนะครับเคยเห็นไหมในการ์ตูนนะครับหิมะเนี่ยนะครับเป็นขาวๆเนี่ยนะแต่พอเราดูใกล้ๆนะครับมันเป็นผลึกสวยงามเลยโอ้โหสวยมากนะครับก็หล่นลงมานะครับเพราะต้องเป็นหยาดน้ำฟ้าแน่นอนครับทำไมถึงเป็นหยาดน้ำฟ้าเพราะมาจากฟ้าและลงมาถึงดินรู้ได้ไงว่ามาถึงโอ้โหท่วมขนาดนี้ถึงแน่นอนนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ละกลุ่มออกมารายงานออกมา present นะครับแต่ว่าเดี๋ยวครูแม็กซ์สรุปให้ว่าฝน หิมะแล้วก็ลูกเห็บนะครับ มีกระบวนการเกิดนะครับแตกต่างกันอย่างไรเริ่มต้นจากฝนอันนี้เนี่ยเป็นความรู้จากครั้งที่แล้วเลยนะครับทวนกันอีกหนึ่งรอบครับฝนเกิดจากไอน้ำในอากาศควบแน่นเป็นละอองน้ำเล็กๆนะครับถ้าใหญ่ๆนี่ไม่ใช่ละอองน้ำละใหญ่ๆเป็นหยดน้ำใช่ไหมนะครับโอเคเมื่อละอองน้ำจำนวนมากในเมฆรวมตัวกันจนอากาศพยุงไว้ไม่ได้ละอองน้ำเม็ดเล็กๆรวมกันปุ๊บใหญ่ขึ้นปุ๊บใหญ่ขึ้นปุ๊บใหญ่ขึ้นกลายเป็นหยดน้ำหยดน้ำเนี่ยนะครับมันก็จะตกลงมาก็เรียกว่าฝนนั่นเองนะครับอยู่ในสถานะของเหลวอันนี้ไม่น่าพลาดทุกคนจำกันได้ครับโอเคครับแล้วข้อมูลอย่างอื่นล่ะครับฝนแล้วต่อครับ หิมะหิมะต้องเหมือนฝนแน่นอนเลยครับครูแม็กครับแต่มันเย็นมากครับมันเย็นมากละครับจะเรียกว่าเหมือนเลยก็คงไม่ได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดเป็นฝนนั้นเกิดมาจากไอน้ำเกิดการควบแน่นก็คือแก๊สจะกลายเป็นของเหลวนั่นเองครับ แล้วก็รวมกันเป็นหยดใช่ไหมแต่หิมะครับเราใช้คำนี้ครับหิมะเกิดจากไอน้ำโอ้แสดงว่าเริ่มต้นเหมือนฝนเลยครับแต่ว่าไม่ได้ควบแน่นครับยังจำได้ไหมจำได้หรือเปล่าถ้าของเหลวกลายเป็นไอ น้ำนะครับน้ำกลายเป็นไอน้ำอย่างนี้คือของเหลวกลายเป็นแก๊สใช่ไหมอันนี้คือกระบวนการอะไรเอ่ยกลายเป็นไอนะครับนะฮะแต่ถ้าเกิดของแข็งนะครับอยู่ดีๆก็กลายเป็นนะครับแก๊สเลยแบบนี้เรียกว่าการ ไม่ใช่ระเหยครับระเหิดนะครับและกระบวนการตรงกันข้ามครับเมื่อแก๊สนะครับกลายเป็นของแข็งเราเรียกว่าระเหิดกลับนั่นเองโอเคไหมนะครับซึ่งนะครับกระบวนการในการเกิดหิมะเป็นไอน้ำก็คือแก๊สนะครับแล้วเกิดการระเหิดกลับกลายเป็นผลึกน้ำแข็งผลึกน้ำแข็งก็คือของแข็งนั่นเองนะครับโอ้โหดูแววตาแล้วนะครับนักเรียนบอกอู้เรียนมานานแล้วระเหิดกลับเนี่ยไม่ค่อยคุ้นเลยอ่ะเขียนให้ ระเหิดกลับชูแวบชูแวบ นะครับก็คือนะครับจากแก๊สใช่ไหมจากแก๊สนะครับก็จะระเหิดกลับกลายเป็นของแข็ง แก๊สที่ว่านี้ก็คืออะไรเอ่ยไอน้ำครับของแข็งที่เราพูดถึงตอนนี้ก็คือใครเอ่ยผลึกของน้ำแข็งนั่นเองครับรวมตัวกันจนหนักมากโอ้โหคล้ายๆฝนเลยครับอากาศบอกว่าไงไม่ไหว ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วร่วงลงมาครับตกลงมาสู่พื้นโลกสถานะเป็นของแข็งนะครับก็คือหิมะนั่นเองครับทีนี้ครูแม็กก็ขอแถมเพิ่มเติมนิดนึงนะครับสำหรับนักเรียนป .5 นะครับ เราใช้คำว่าหนักจนอากาศยกไว้ไม่ไหวอันนี้มันเห็นภาพว่าหนักก็เลยหล่นลงมาแต่ว่าถ้าเกิดจะใช้คำพูดที่ถูกต้องจริงๆอันนี้ว่าสำหรับนักเรียนป .5 บางคนที่แบบต้องการแบบว่า advance เลยนะครับผมอยากรู้แบบว่าโตกับเด็กป .5 เด็กม.ต้นเขาเรียนยังไงต้องใช้คำว่าหนาแน่นมากกว่าอากาศนะครับก็เลยหล่นลงมาโอเคไหมตอนแรกเป็นไอน้ำไอน้ำเนี่ยมันหนาแน่นน้อยกว่าอากาศมันก็จะลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปลอยขึ้นไปนะครับแต่ว่าถ้ารวมกันแล้วนะครับเด็กป .5 นะครับทั่วๆไปใช้คำว่าหนักจนอากาศพยุงไม่ไหวถูกต้องครับแต่ถ้าเกิดอยากแบบว่าผมอยากเก่งแบบพี่ม.ต้นใช้คำว่า นะครับมันหนาแน่นมากกว่าอากาศก็เลยหล่นลงมานั่นเองครับละครับเรียบร้อยเนอะต่อมาหมายเลข3ครับผมลูกเห็บมาแล้วครับไปสืบค้นข้อมูลมาลูกเห็บเกิดจากหยดน้ำเอ้า คราวนี้ไม่ใช่ไอน้ำแล้ว แต่ครูแม็กครับถ้ามันเป็นหยดน้ำมันจะขึ้นไปข้างบนได้ยังไงครับทุกคนครับคืออย่างนี้มันมีแหล่งน้ำแล้วได้รับความร้อนจากแสงอาทิตย์ก่อนใช่ไหมมันเป็นไอน้ำก่อนตอนแรกมันเป็นไอน้ำก่อนลอยตุ๊บปองลอยตุ๊บปองลอยขึ้นไปแล้วกลายเป็นละอองน้ำซึ่งเป็นของเหลวรวมกันกลายเป็นหยดน้ำก็เป็นของเหลวจริงๆต้องเป็นไอน้ำก่อนแล้วเป็นของเหลวทีหลังโอเคไหมแต่ว่าตอนนี้เราตัดตอนมาถึงตอนที่เป็นหยดน้ำแล้วตอนเป็นหยดน้ำเอาก็ต้องตกลงมาเป็นฝนอันนี้ผมตอบได้ตกลงมาเป็นฝนแน่นอน no นี่นะครับมันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งเอ้า ทำไมมันเปลี่ยนเป็นน้ำแข็งนะครับครูแม็กก็มันเป็นหยดน้ำมันต้องตกลงมาคืออย่างนี้ในวันที่ลมนะครับบนท้องฟ้าเนี่ยโอ้โห พัดรุนแรง นะครับรวมถึงอุณหภูมิด้านบนเนี่ยนะครับต่ำโอ้โหอากาศหนาวเย็นเลยหยดน้ำครับล่วงมาแล้วครับเข้ามาแล้วครับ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 ตกลงมาครับตกลงมาตกลงมาปุ๊บโดนลมพัด กลับขึ้นไป กลับขึ้นไปเจอความเย็นครับหยดน้ำเจอความเย็นพูดให้ถูกต้องคืออะไรเอ่ย อากาศอุณหภูมิต่ำนั่นเองครับหยดน้ำจะถูกดึงความร้อนออกไปแปลว่าความร้อนต้องเพิ่มหรือลด ความร้อนของหยดน้ำจะลดลงอุณหภูมิจะต่ำลงต่ำลงแล้วถ้าเกิดต่ำมากๆนะครับหยดน้ำของเราก็จะไปถึงจุดเยือกแข็งแล้วก็เกิดการ แข็งตัวนะครับแข็งตัวกลายเป็นของแข็งตกลงมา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 ฟูลมพัดกลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งนะครับก็ระหว่างที่พัดกลับขึ้นไปก็อาจจะมีหยดน้ำมาเกาะด้านข้างใช่ไหมแล้วพัดขึ้นไปหยดน้ำที่มาเกาะด้านข้างก็เกิดการแข็งตัวอีกรอบหนึ่งก้อนก็เลยทำไมใหญ่ขึ้นครับตกลงมาตกลงมาตกลงมาจะถึงแล้ว กลับขึ้นไปอีกรอบหนึ่งจังหวะนี้ก็จะพาให้หยดน้ำติดตัวไปด้วยขึ้นไปด้านบนแข็งอีกแล้วเยือกแข็งแข็งตัวกึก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 ก้อนใหญ่ขึ้นโอเคไหมครับแล้วตกลงมาอีกรอบหนึ่งเนี่ยถ้าคือก้อนใหญ่มากแล้วเนี่ยลมก็ไม่ได้พัดขึ้นไปอีกรอบนะก็ตกลงมาข้างล่างกุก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 นะครับเพราะฉะนั้นขอเน้นเลยครับว่าต้องเป็นหยดน้ำนะฮะหลังจากเป็นไอน้ำแล้วต้องเป็นหยดน้ำตกลงมาแต่แทนที่จะตกลงมาเป็นของเหลวแบบฝนมันถูกลมพัดวนไปวนมาวนมาวนไปเกิดการแข็งตัวกลายเป็นน้ำแข็งเป็นของแข็งนั่นเองครับครูแม็กขอเน้นเลยนะฮะมันเกิดได้ยังไงเอ่ยมันมีนะครับลมพัดวนในเมฆฝนฟ้าคะนองนะครับจนหยดน้ำกลายเป็นก้อนน้ำแข็งอาจจะถูกพัดหลายรอบนะครับแล้วแต่เลยนะครับแล้วก็ตกลงมาสู่พื้นโลกในฐานะของแข็งครับดังนั้นทั้งหมดทั้งมวลนะครับเราต้องเข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนสถานะก่อน ต่อมาเข้าใจเรื่องของการควบแน่นของไอน้ำจนกลายเป็นก้อนเมฆและหลังจากนั้นเราก็สามารถเข้าใจได้แล้วครับว่าฝนหิมะและลูกเห็บเกิดขึ้นได้อย่างไรโอเคนะครับสบายมากครับเอาละครับข้อมูลของใครที่ไม่ตรงกับครูแม็กก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็หาข้อมูลมาแล้วก็อาจจะมีบางส่วนที่มากกว่านี้หรืออาจจะไม่ได้เยอะเท่าครูแม็กก็แล้วแต่นะครับก็จดกันเพิ่มไปด้วยนะครับสรุปได้ดังนี้ครับขอเน้นย้ำอีกหนึ่งรอบว่าหิมะของเรานะครับเกิดจากไอน้ำนะครับมีการระเหิดกลับกลายเป็นผลึกน้ำแข็งนะครับและแน่นอนว่ามันจะเป็นของแข็งได้นะครับกึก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 แข็งตัวได้นะครับมันจะต้องทำไมเอ่ย นะครับอุณหภูมิของอากาศเนี่ยมันต้องลดลงต่ำกว่า0องศาเซลเซียสนั่นเองนะครับและหิมะขอเน้นว่าเป็นผลึกเป็นผลึก ไม่ใช่ก้อนน้ำแข็งกลมๆแต่เป็นผลึกนะครับเป็นผลึกมีลักษณะสวยงามนะครับนี่หิมะ เป็นผลึกสวยงาม นะครับโอเคเสร็จเนอะเรียบร้อยครับไหนมาดูหิมะซินี่เลยนะครับตุ๊กตา snowman นะครับ นึกถึงเรื่องเอลซ่าไหม นะฮะแต่ว่าอันนี้ทำไมดูไม่ค่อยน่ารักเหมือนเอลซ่านะครับ นะครับบางคนเห็นแล้วหิวเลยนะมีส้มด้วยนะครับมีกล้วยอันนี้อะไรดี น่าจะแครอทละครูแม็กว่านะครับอันนี้อะไรดีวอลนัทนะครับโอเคเสร็จเรียบร้อยนะครับเกร็ดวิทย์น่ารู้มาเลยครับรูปนี้ ไม่เคยเห็นเลยครับอยู่ประเทศไทยไม่เป็นไรครับครูแม็กไปถ่ายรูปมาให้ละนี่ครูแม็กถ่ายเองเลยนะครับ เกล็ดหิมะประกอบด้วยผลึกน้ำแข็งจำนวนมากนะครับผลึกตกลงมาก็มีการทับถม โอเคไหมนะครับแล้วก็จะกลายเป็นเกล็ดหิมะ ซึ่งผลึกน้ำแข็งเหล่านี้จะเชื่อมต่อกันนะครับเป็นเกล็ดหิมะที่มี6ด้านและมีรูปร่างแตกต่างกันออกไปคืออย่างนี้ครับมันจะมีการมาเชื่อมต่อกันแล้วคล้ายๆกับของเล่นเราเป็นตัวต่อต่อกึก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 เข้าไปโอเคไหมครับเพราะว่ามันจะเป็นโครงสร้างผลึกนะครับที่นะครับจะมีรูปร่างแน่นอนโอเคไหมครับมันจะไม่ใช่ของเหลวที่แบบเป็นไง นะครับเปลี่ยนรูปร่างได้นะครับหิมะเป็นของแข็งนะครับโอเคมาต่อกันเลยครับส่วนลูกเห็บก็อย่างที่เล่าไปนะครับว่าเริ่มต้นเนี่ยเป็นไอน้ำก่อนแล้วก็เราจะเริ่มโฟกัสกันตอนที่เป็นหยดน้ำตกลงมาซึ่งควรจะเป็นฝนแต่มันดันโดนทำไมเอ่ยพัดกลับขึ้นไปวนอยู่หลายรอบจนแข็งตัวนั่นเองนะครับโอเคโอ้โหบางก้อนหนักเกือบ2กิโลกรัมนักเรียนครับนึกภาพนะครับหลบแล้วกักกุกกักกุกกักกุกกักอ่ะก้อนเล็กโดนปัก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 ก้อน2กิโลมาโอ้โหเพราะฉะนั้นถ้ามีประกาศเตือนว่ามีลูกเห็บตกประเทศไทยไม่ใช่ไม่มีนะครับถ้ามีเนี่ยหาที่หลบกันดีๆนะครับอยู่ในบ้านเนี่ยปลอดภัยสุดเลยนะครับบางคนหลบใต้ต้นไม้นี่บางทีเอาไม่อยู่นะครับ2กิโลกรัมเนี่ยโดนทีเนี่ยบาดเจ็บได้เลยนะครับผมก่อให้เกิดความเสียหายนะครับต่อทรัพย์สิน แล้วก็พืชผลทางการเกษตรได้มนุษย์กับสัตว์เนี่ยนะครับโดนไปนี่เป็นไงโดนท้องก็จุกโดนหัวก็แตกโดนไหล่ก็เบี้ยวโอเคไหมครับป้องกันตัวเองดีๆนะครับเอาละครับมาตอบคำถามกันเลยดีกว่านะครับลูกเห็บอยู่ในสถานะใดและเป็นหยาดน้ำฟ้าหรือไม่ครับครูแม็กขอคำตอบอันนี้ก่อนได้ไหมว่าเป็นหรือไม่เป็นได้ไหมอันนี้อยากรู้มากเลยเป็นหรือไม่เป็น เป็นหยาดน้ำฟ้าไหมเป็นครับก็มาจากไหนล่ะครับท้องฟ้าตกมาที่พื้นเป็นหยาดน้ำฟ้าแน่นอนครับและเป็นสถานะของแข็งครับลูกเห็บนะฮะถ้าลูกเห็บเป็นของเหลวนะเรายืนสู้ได้เลยอะนะครับชาบชาบช แต่เป็นของแข็งอะปักนะฮะเรียบร้อยโอเคครับต่อมาครับหิมะเป็นหยาดน้ำฟ้าหรือไม่หิมะก็ต้องเป็นหยาดน้ำฟ้าแน่ๆครับวงครับว่าใช่ก่อนเลยนะครับเพราะอะไรก็คำตอบเดิมครับเพราะว่าตกลงมาจากไหนอะตกลงมาจากท้องฟ้าสู่พื้นนะครับและหิมะเป็น สถานะของแข็งครับเรียบร้อยนะครับไหนใครตอบถูก2ข้อเลยยกมือขึ้น เก่งมากนะครับแสดงว่าเข้าใจเรื่องนี้เรียบร้อยแล้วครูแม็กนะครับอยากให้ทุกคนนะครับวันนี้กลับไปบ้านเนี่ยนะครับก็หยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาครับเปิดทบทวนกันเป็นประจำครับว่านะฮะแต่ละอย่างนั้นเกิดขึ้นมาได้อย่างไรและคุณแม็กก็เชื่อว่าถ้าเกิดเราอ่านทั้งหมดแล้วเนี่ยเราจะเห็นภาพรวมครับว่ามันต้องเข้าใจเรื่องของการเปลี่ยนสถานะก่อนนะครับจึงจะมาเข้าใจสิ่งเหล่านี้ได้นะครับและในคาบเรียนหน้านะครับจะมีเนื้อหาวิทยาศาสตร์แสนสนุกนะครับอะไรรอทุกคนอยู่นะครับก็ติดตามกันให้ดีนะครับแล้วพบกันใหม่นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education